งามของผ้าไหมของแต่ละประเทศให้กับชาวจังหวัดขอนแก่นได้เยี่ยมชมกันด้วยนะคะ ราคาก็ต้องบอกว่าตั้งแต่พัน
จับต้องได้นะคะใช่แล้วค่ะ
บาทขึ้นไปอ่า
ก็คือจะมาจัด special promotion ภายในงานโดยเฉพาะไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมเลย ที่สำคัญนะคะบูธกิจกรรมไหมนานาชาติของเราค่ะ ก็จะมีของประเทศไทยเข้าร่วมถึง สี่สิบ บูธกิจกรรม รวมไปถึงค่ะที่มาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม สปปลาว เมียนมา คัมโบเดียต่างๆค่ะ มีอีก สิบ ร้านที่เข้ามาจัดโปรโมชั่นภายในงานวันนี้กันอีกด้วย
นี่นะคะก็เรียกได้ว่ากิจกรรมของเราจะมีตลอดทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่วงประมาณ ห้าโมงนะคะ จะเป็นวงโฟกซองเนาะที่จะมาบรรเลงให้กับพวกเราได้ชมกันแบบไพเราะนะคะ แล้วก็ในวันถัดไปจะมีศิลปินค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นศิลปินคนดังนะคะ พร้อมกับในส่วนของการเดินแบบนะคะ จะมีเหล่านางแบบนายแบบค่ะ เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งจะเป็นลูกหลานนะคะของคนจังหวัดขอนแก่นที่ว่าเป็นคนดัง
ถูกต้องนะคะ
จะเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วย เป็นดาวเดือนมหาลัย หรือจะเป็นในส่วนของดาราศิลปินอะไรแบบนี้นะคะ
ถูกต้องนะคะ
ซึ่งเราก็ได้นำรวบรวมทุกท่านค่ะ มาเดินแบบโชว์ความสวยความงามของผ้าไหมของแต่ละประเทศ ให้เยี่ยมชมกันในวันที่สี่นะคะ
ถูกต้องนะคะ
เพราะว่าเราเดินไปสองวันและวันที่สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งอ่าแล้วก็วันที่สี่เนี่ยเราก็จะมีการเดินแบบอีกหนึ่งวันด้วยกันนะคะ ใครที่สนใจอยากมาชมความสวยความงามก็สามารถมาได้ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะภายในงานของเราก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักรอบ เมื่อคุณเข้ามาร่วมกิจกรรมภายในงานค่ะ ก็จะได้โปรโมชั่นดีๆอีกด้วย เพียงแค่คุณซื้อสินค้าครบตั้งแต่ สามร้อย บาทนะคะ สามารถรับคูปองมาเขียนชื่อเบอร์โทร ราคาที่ซื้อหรือร้านใดค่ะหยอดลงกล่องกองอำนวยการนะคะ และลุ้นรับรางวัลทุกๆวันถึง สาม รางวัลด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะจับของรางวัลก็คือง่ายๆ ซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องอยู่ในงานก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะโทรศัพท์ไปสองสาย ถ้าสองสายไม่รับ แต่ว่าเราจะมีการสละสิทธิ์เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรให้ชัดเจนค่ะ โทรไปแล้วก็ถ้าสองสายไม่รับเดี๋ยวจับใหม่ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจสำหรับใครที่ไม่ได้
ใช่
เราจะไม่นำคูปองไปทิ้งนะคะ ซึ่งเราจะนำคูปองที่คนที่จับไม่ได้เนี่ย
ใช่แล้วค่ะไม่ต้องเสียใจไป
ไปรวบรวมกัน สิบสอง วันในวันสุดท้ายก็คือวันที่สิบ
ค่ะ โอ้โห
เราจะมีการรวบรวมกันหมดเลย ประมาณ สามสิบพัน ใบเลยแหละ
ตั้งแต่ สิบสอง
อ่า
วันที่ผ่านมานะคะ เราจะมีการจับใหม่วันที่สิบ
อ่า
เลยค่ะ
อ่า วันที่สิบนะคะ เราจะมีรางวัลใหญ่ก็คือสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงนั่นเองค่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
เป็นรางวัลพิเศษ
รางรางวัลใหญ่นะคะ
อ่า
มูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็คือจับเครื่องใช้ไฟฟ้าวันละสามรางวัล สิบสอง วันและ และวันสุดท้ายก็คือเพิ่มมาอีกหนึ่งรางวัลเป็นสี่รางวัล
โอ้โห
อ่า นะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีต้องมารอลุ้นกันด้วย เราไม่มีรางวัลล็อกมงนะ อันนี้ก็คือแบบได้กันแบบสดๆเลยแบบเรียวๆเลยนะคะ
ใช่ก็คือ เราจะจับนะคะตรงห่น้าเวทีตรงนี้ช่วงเวลาเย็นๆของทุกวันอยู่แล้วค่ะ
นี
หรือใครนะคะที่บอกว่า ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วอยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราค่ะกิจกรรมของเรานะคะก็อยู่ตรงที่โดมแอร์คุณสามารถเข้ามาได้สองช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งซ้ายบ้านเรือนไทยค่ะหรือจะเป็นทางด้านหน้าค่ะตรงศาลาผูกเสี่ยวนั่นเองสามารถเดินทางมาหาเรามาเอาอากาศเย็นๆมาเอาแอร์เย็นๆให้ชื่นใจก่อนได้
โอเคค่ะเอาเป็นว่าสำหรับในช่วงนี้นะคะพิธีกรขออนุญาต move ไปด้านด้านข้างรอเอ่อผลคะแนนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกๆท่านได้ relax กันก่อนเพื่อจะได้ไม่ตื่นเต้นมาก
ใช่แล้วค่ะ
นะคะโอเคค่ะ